Are more common than you may think. 1 in 5 youth or young adults lives with a mental health condition. Warning signs? Like feeling sad or withdrawn for more than 2 weeks. Severe mood swings that cause problems in relationships. Intense worries or fears that get in the way of daily activities. Sudden overwhelming fear for no reason. Or seriously trying to harm or kill oneself, or making plans to do so. Not eating, throwing up, or using laxatives to lose weight. Significant weight loss or weight gain. Severe, out-of-control risk-taking behavior that can cause harm to self or others. Repeated use of drugs or alcohol. Drastic changes in behavior, personality, or sleeping habits. Or extreme difficulty concentrating or staying still. If you see these signs in yourself or a friend, tell a trusted adult. The first step to getting help is to say it out loud.
Everyone in this room, everyone in this country, and everyone on this planet deserves to find their true happiness. Today, on World Mental Health Day, I am ready. I'm ready to dedicate, I'm ready to advocate and listen to you for those struggling with mental illnesses. Because if we work together, we can achieve the universe that we can proudly say, this is the real me. Thank you.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเราก็จะมาสอบถามของพี่ๆนะคะว่าปัญหาในห้องเรียนมีอะไรบ้างคะหลังจากที่ไปสอนมา
ปัญหาในห้องเรียนที่พบเจอก็คือด้วยบริบทของโรงเรียนที่ไปฝึกสอนนะคะ จะเป็นโรงเรียนที่มีห้องเรียนฟุตบอลก็คือในห้องเรียนนั้นก็คือจะมีแต่ผู้ชายล้วนทั้งหมดเลย อันนี้ก็จะเป็นอะไรใหม่ๆที่พบเจอนะคะ ก็แบบว่าที่จะพบเจอก็คือเด็กผู้ชายเนาะส่วนมากก็จะแบบเข้าไปอย่างเงี้ยนักเรียนก็จะนอนกันเต็มห้องเลยแล้วก็ใช้เวลาในการแบบว่าเตรียมความพร้อมที่จะเรียนอะค่อนข้างมากค่ะ
แล้วก็จากเหตุการณ์นี้ทำให้พี่คิดว่าต้องแบบว่าสอนเด็กยังไงที่ให้เด็กเข้าใจกับเราแล้วก็เราไม่เหนื่อยกับตัวเองค่ะ
จากเหตุการณ์ที่เจอก็คือ ส่วนตัวจะใช้เกมเข้าไปในกิจกรรมเนาะก็คือแบบว่า เบี่ยงเบนความสนใจจากเด็กที่นอนหรือว่าอะไรเงี้ยบางคนก็ไปบังคับแบบไม่ได้ทั้งหมดแต่เกมอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กอยากมาเรียนกับเราแล้วก็ทำกิจกรรมกับเรา
ส่วนตัวพี่ได้สอนระดับชั้นไหนแล้วก็ห้องอะไรบ้าง
พี่สอนม.3ม.4ทุกมีชั้นละ4ห้องก็คือทุกห้องของม.3กับม.4
พี่คิดว่าการเรียนมหาลัยทำให้เรามีบทบาท ในการสอนยังไงบ้างคะแบบว่าเกี่ยวกับคุณครู
เรียนมหาลัย
ช่วยทำให้เรามีบทบาทยังไงบ้าง
ก็จะ ใช้ วิชาแบบว่า micro teaching เนาะ micro teaching ก็จะเป็นการที่ให้เราฝึกในห้องเรียนที่เราฝึกในมอเพื่อที่จะไปใช้ในห้องเรียนจริงอันเนี้ยก็จะแบบขั้นนำขั้น การสร้างความคุ้นเคยขั้นสอนขั้นอะไรเงี้ยเราก็สามารถเอาไปปรับใช้ได้ในโรงเรียน
พี่เคยเจอปัญหาภาระงานที่หนักกว่าการเป็นคุณครูในที่เราสอนไหมคะแบบปัญหาเกี่ยวกับงานหนักเกินไปหรือบทบาทที่เกินหน้าที่ของตัวเอง
บทบาทนอกจากการสอนก็จะมีงานอื่นๆเนาะแบบว่าก็จะมีกิจกรรมที่เพิ่มเข้ามาหรือว่างานคาบแบบว่า ชุมนุมชั่วโมงอื่นๆวิจัยบูรณาการอะไรพวกเนี้ยค่ะก็จะเป็นงานเสริมอื่นๆที่เราก็ไปช่วยครูพี่เลี้ยงก็ หนักอยู่บ้างบางวัน
คุณครูพี่เลี้ยงให้ความกดดันพี่ไหมคะกับการสอน
ครูพี่เลี้ยงไม่กดดันค่ะก็ถือว่าดี
การฝึกสอนในครั้งนี้ทำให้พี่อยากเปลี่ยนแปลงกับบทบาทตัวเองไหมคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าย้อนเวลากลับไปได้อยากจะสอน ตรงนี้ไหม
คำ ทำให้เราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองไหมก็คืออาจจะแบบว่าไปพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นเพื่อที่จะแบบว่าสามารถรับมือกับเด็กทุกรูปแบบเนาะแล้วก็ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็อยากจะสอนเหมือนกันเพราะว่า สุดท้ายแล้วเด็กเขาก็ reflect เนาะเกิดการ reflect ก็แบบ ก็เป็นแบบว่า ผลตอบรับที่น่าพึงพอใจก็คือ ก็ทำให้เราก็ยังอยากจะทำตรงนั้นอยู่
ค่ะสุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ามีรุ่นน้องอยากไปฝึกสอนที่นี่พี่อยากจะแนะนำอะไรรุ่นน้องคะ
ก็อาจจะแนะนำการปรับตัวการรับมือเนาะอะไรที่แบบ ก็จะแบบอาจจะประสบการณ์จากพี่อย่างเงี้ยถ้าพี่เล่าได้พี่ก็จะเล่าพูดให้ฟังว่าเออคนทำอย่างนั้นอย่างนี้เงี้ยสุดท้ายแล้วเด็กห้องฟุตบอลถึงแม้ว่าจะแบบ ความเป็นผู้ชายเนาะแต่ถ้าเราคุยกับเขารู้เรื่องหรือว่าคุยกับเขาได้อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบ เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เขาก็นับถือแล้วก็เคารพเราได้เหมือนกัน
อ๋อถ้าพูดถึงที่เราไปโรงเรียนเนาะก็จะมีโรงเรียนแบบว่าห้องเรียนสองประเภทก็คือแบบ ห้องฟุตบอลกับห้องเรียนปกติอ่ะอันนี้ก็คือการสอนอะไรเงี้ยก็จะต่างกันห้องฟุตบอลอาจจะไม่ได้แบบถ้าเราสอนแค่บรรยายเฉยๆนะเด็กอาจจะไม่ค่อยอยากเรียนอ่ะเราอาจจะต้องมีกิจกรรมเสริมอะไรการสอนแล้วก็การพูดก็จะต่างกัน
พี่สอนชั้นอะไรบ้างแล้วก็ห้องอะไรบ้างคะ
อ่าพี่สอนชั้นม.6 ค่ะทุกห้องเลย
แล้วก็บรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะเด็กดื้อไหมหรือว่ามีไม่ฟังไหม
ถ้าถามว่ามีไหมมีหมดครบทุกอย่างแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราอ่ะ จะเขาเรียกว่าจะคุมห้องเรียนยังไงให้กลับมาเรียนปกติอาจจะแบบ อาจจะไม่ได้สอนแบบตรงๆอาจจะไม่ได้สอนบรรยายแบบตลอดก็อาจจะมีแบบเกมมีพูดแบบพูดออกนอกเนื้อหาบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้เด็กสนใจมากขึ้น
ในช่วงแรกที่พี่ไปสอนเลยก็คือพี่เจอความท้าทายกับตัวเองเยอะไหมคะเรื่องเด็กหรือว่าเรื่องการสอนหรือแม้แต่แผนการสอนของตัวเอง
ถ้าพูดถึงตั้งแต่แรกก็คือถ้าพูดถึงเรื่องแผนก่อนถามว่ามีไหมมีเพราะแผนที่เราเตรียมไปอาจจะไม่ตรงกับบริบทของโรงเรียนเขาเราก็ต้องปรับเปลี่ยนให้ตรงกับ ผู้เรียนด้วยบริบทโรงเรียนด้วยแล้วก็เรื่องของ ห้องเรียนหรือว่าเจอกับเด็กท้าทายมากเพราะว่าเราไม่ได้เคยเจอกับกลุ่มเด็กประเภทนี้ถ้าเราไปเราต้องปรับตัวให้เข้ากับช่วงแรกๆอ่ะอาจจะเหนื่อยหน่อยเพราะเราปรับตัวไม่ให้แบบเขาเรียกว่าปรับตัวไม่เข้ากับเขา ถ้าพอผ่านไปเรื่อยๆเราก็พยายามปรับตัวให้เขาเวลาแบบเขามาเรียนหรืออะไรก็คุยเล่นกันสนุก
มีเหตุการณ์ไหนบ้างที่พี่คิดว่าเรารับมือไม่ได้แต่ว่าสุดท้ายก็คือเรามีวิธีการแก้ปัญหาของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาไม่เข้าห้องเรียนเขาไม่เรียนคือเขารู้ว่าเขาแบบม.6 แล้วใกล้จบแล้วเขาแทบจะไม่เอาอะไรอยู่แล้วเขาไม่เข้าห้องเรียนอะณตรงนี้เราอาจจะให้แบบ ขอให้ครูพี่เลี้ยงช่วยเรียกเขามาห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การทำงานร่วมกับครูพี่เลี้ยงพี่มีความกดดันไหมคะทั้งกดดันกับตัวเองแล้วก็ทางครูพี่เลี้ยงกดดันมา
มันไม่ถึงขั้นกดดันขนาดนั้นแต่อาจจะมีบ้างในบางงานที่แบบเขามอบหมายให้เราทำณตรงนั้นเราอาจจะไม่ค่อยมีความมั่นใจมันอยู่ที่ตัวเรามากกว่าที่เราไม่ค่อยมีความมั่นใจ
มีภาระงานอื่นนอกจากการสอนไหมคะที่คิดว่ามันเป็นภาระที่เกินหน้าที่ของเรามากเกินไป
บางครั้งในความคิดว่าอาจจะมีแต่สุดท้ายถ้าเราทำอะเราก็ทำได้แต่ในช่วงนั้นเราอาจจะเหนื่อยเฉยๆ
จากการที่พี่ไปฝึกสอนที่นี่มาทำให้พี่เปลี่ยนมุมมองของตัวเองไหมคะว่าเราอยากจะเป็นครูไหมหรือว่าเราอยากจะไปทำงานด้านอื่น
ถ้าถามว่าอยากจะเป็นครูไหมก็เป็นได้ไม่ใช่ว่าเป็นไม่ได้แต่ถามว่าอยากทำงานอย่างอื่นไหม ณตรงนี้ก็อาจจะยังไม่ได้คิดแต่ว่าถ้าถามว่าอยากเป็นครูไหมก็เป็นค่ะ
สุดท้ายนี้แล้วพี่อยากแนะนำอะไรกับรุ่นน้องบ้างคะว่าถ้าจะไปสอนที่นี่เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างรับมือยังไงบ้างหรือว่าต้องเตรียมแผนเตรียมอะไรบ้าง
อย่างแรกก็อาจจะต้องอยู่ที่ตัวเองว่า1คือเราต้องเตรียมตัวเองในระดับหนึ่งในเรื่องของการพูดการสอนแผนการสอนอะเราปรับได้ตลอดอยู่แล้วแต่ที่สำคัญก็คือเรื่องปรับตัวให้เข้ากับบริบทของโรงเรียนนั้นๆที่เราจะไป
มาสอบถามคำถามจากที่พี่ไปฝึกสอนมานะคะคำถามแรกก็คือบรรยากาศในห้องเรียนเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศในห้องเรียนก็ คิดว่าสนุกสนานค่ะสอนนักเรียนไม่ค่อยเครียดเท่าไรเพราะว่า อาจจะมีแบบว่าเล่นบ้างแบบว่าไม่สนใจบ้างแต่ว่าเราสามารถทำให้นักเรียนแบบว่าหันมาฟังเราได้
พี่สอนชั้นอะไรบ้างแล้วก็ห้องอะไรบ้างคะ
ม5แล้วก็ สอนม.5 กับม.6 ค่ะ ก็จะมีห้องเรียน วิทย์คณิตศิลป์คำนวณแล้วก็สังคมแล้วก็เด็กนักฟุตบอลค่ะ
แล้วนักเรียนที่พี่สอนมีลักษณะเป็นยังไงบ้างคะแบบว่าเป็นไปตามที่เราคิดไหมว่าต้องเด็กต้องเป็นแบบนี้
ก็ จะ ไปโรงเรียนเดิมก็เลยคิดก็รู้พื้นฐานอยู่แล้วแต่ก็แบบว่าอาจจะไม่ได้เป็นที่ไปอย่างที่เราคิดทั้งหมดค่ะก็จะมีดื้อบ้างไม่ฟังบ้างไม่เข้าห้องเรียนบ้างแต่ว่า รวมๆก็เขาก็ ดูตั้งใจคนที่เข้าห้องเรียนก็ตั้งใจเรียนดีส่งงานครบค่ะ
ตอนไปสอนครั้งแรกรู้สึกตื่นเต้นกับเด็กไหมคะว่าเราเจอกับเด็กหลายรูปแบบ
ก็ ตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเขารู้จักเราอยู่แล้วด้วย แล้วก็มีเด็กใหม่ๆด้วยอะไร
แล้ว ตอนที่พี่ไปสอนเนี่ยค่ะคือครูพี่เลี้ยงเขากดดันพี่ไหมคะหรือว่าเรา enjoy กับทุก งานทุกแผนงาน
ถามว่ากดดันไหมส่วนตัวคิดว่าไม่กดดันแต่ภาระงานอาจจะ เยอะนิดหนึ่งแต่ว่าไม่ได้รู้สึกกดดัน
แล้วมีภาระงานไหนไหมคะที่พี่คิดว่ามันเกินกว่าที่เราจะรับบทบาทกับตรงนี้
ถ้า เกินก็ อาจจะมีนิดหนึ่งแต่ว่า รวมๆก็คือเราเคยทำอยู่แล้วตอนเป็นนักเรียนอยู่ที่นั่น ก็เลยว่าเออ เป็นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นแบบว่านักเรียนเก่าด้วยเขาก็เลยแบบว่ามอบหมายให้เราไปดูแลแต่ก็ ไปดูบ้างบางครั้ง ค่ะ
พี่จัดการแล้วก็บริหารเวลายังไงคะถ้าเกิดว่าเรามีบทบาทหน้าที่ที่เกินกว่าที่เราได้มา
ก็ ถ้าเขาถ้าสมมุติว่าเขาบอกให้เราไปดูแลใช่ไหมคะเราก็ไปดูแลเบื้องต้นให้คำปรึกษาแต่ว่าเราจะไม่กดดันนักเรียนมากเกินไปค่ะ
แล้วก็การฝึกสอนครั้งนี้ทำให้พี่เปลี่ยนมุมมองตัวเองไหมคะว่าตอนที่เราเรียนอยู่ที่นี่หรือว่าตอนที่เราเป็นครูมันเปลี่ยนมุมมองเรายังไงบ้างคะ
อืม อาจจะมันอาจจะเปลี่ยนเป็นบริบทค่ะก็คือเราเคยเป็นนักเรียนเขาก็จะมองเราเป็นนักเรียนแต่พอเราได้มาเป็นครูเขาก็จะมองว่าเออเราโตขึ้นเราต้องแบบว่าวางตัวให้ดีอันนี้ส่วนตัวก็คิดแบบนั้นด้วยค่ะเพราะว่า มันเป็นเขาก็เป็นรุ่นน้องเราส่วนหนึ่งด้วยที่เราสอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่มีความมั่นใจอยู่ไหมคะว่าเราจะเป็นครูณจุดๆนี้เลย
คิดว่าตอนนี้ยังรู้สึกว่า เป็นครูได้ค่ะ ถ้าในอนาคตก็อาจจะ ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าณตอนนี้ก็รู้สึกว่า ยังอยากเป็นครูค่ะ
พี่จากประสบการณ์ที่ไปสอนมานะคะทำให้เรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงบ้างคะ เรื่องเวลาเรื่องการทำงานหรือว่าบริบทของตัวเอง
น่าจะเป็นเวลาตื่นนอนค่ะถ้าเราจะต้องตื่นเช้ามากขึ้นเพื่อ เราต้องไปยืนเวรอะไรอย่างงี้แล้วก็แบบว่าไปก่อนนักเรียนเข้าไปเซ็นชื่อไปอะไรอย่างงี้ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพี่ย้อนเวลากลับไปได้จะบอกตัวเองไหมคะว่าเราอยากสอนตรงนี้อยากสอนกับเด็กที่เราเคยสอนหรือว่าเราเคยพบเจอ
ก็ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ก็ยังอยากกลับไปสอนเขานะคะ เขาก็ แบบว่าพอเราได้สอนเราได้ผูกพันเขาก็เอาใจใส่เขาก็แบบว่า น่ารักกับเราอะค่ะเขาไม่ได้ดื้อขนาดนั้น
สุดท้าย สุดท้ายนี้พี่อยากมีคำแนะนำให้กับรุ่นน้องต่อๆไปไหมคะว่าถ้าการไปฝึกสอนต้องใช้อะไรบ้างแล้วคิดว่าการเรียนมหาลัยของเราช่วยกับเราไหมคะ
ถ้าอยากบอกอะไรกับน้องๆถ้าจะไปที่โรงเรียนนี้ใช่ไหมคะ ก็อยากบอกว่าให้เตรียมตัวไว้ให้ดีวางตัวให้ดีค่ะเพราะว่านักเรียนผู้ชายค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรค่ะ
แล้วก็ กับที่พี่เรียนในของพวก Micro Teaching หรือว่าเรื่องจิตวิทยาเนี่ยค่ะสามารถใช้กับเด็กได้ไหมคะ
ใช้กับเด็กได้นะคะใช้ได้จริงเพราะว่าส่วนใหญ่เราจะต้องแบบว่า อย่างที่รู้กันเราต้องแบบว่า จิตวิทยากับเขาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ ทำให้เขาฟังที่เราพูดหรือไม่ฟังอาจจะมีการเสริมแรงทางบวกหรือเสริมแรงทางลบค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วัตถุประสงค์ของการศึกษา 1. เพื่อสำรวจและทำความเข้าใจระดับภาวะซึมเศร้าและความเครียดของนักศึกษาวิชาชีพครู ชั้นปีที่ปฏิบัติหน้าที่ฝึกสอนในโรงเรียน 2. เพื่อศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อภาวะซึมเศร้าและความเครียดของนักศึกษาฝึกสอน เช่น ภาระงานจากครูพี่เลี้ยง สภาพแวดล้อมของโรงเรียน และพฤติกรรมของนักเรียน 3. เพื่อเสนอแนวทางการสนับสนุนสุขภาพจิตของนักศึกษาฝึกสอน เช่น การพัฒนาโครงสร้างการฝึกสอนที่ลดภาระงานที่ไม่จำเป็น หรือการจัดตั้งระบบที่ปรึกษาด้านสุขภาพจิต 4. เพื่อให้ข้อมูลเชิงลึกแก่คณะศึกษาศาสตร์ และหน่วยงานด้านการศึกษา ในการพัฒนาหลักสูตรฝึกสอนและนโยบายที่ช่วยสนับสนุนการฝึกสอนในอนาคต
กระบวนการดำเนินงานเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ กิจกรรมที่ 1 การวางแผนและการออกแบบโครงการ ขั้นตอนในการดำเนินกิจกรรม กำหนดวัตถุประสงค์และเป้าหมายของโครงการ ออกแบบแบบสอบถามและแนวทางการสัมภาษณ์ วางแผนการรณรงค์และผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ ขออนุญาตและขอความร่วมมือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เทคนิคและวิธีการ การประชุมระดมสมอง การวิจัยเอกสาร การวางแผนเชิงกลยุทธ์ ระยะเวลาตั้งแต่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 ถึง 13 กุมภาพันธ์ 2568 กิจกรรมที่ 2 การเก็บรวบรวมข้อมูลและสำรวจปัญหา ขั้นตอนในการดำเนินกิจกรรม ดำเนินการสำรวจนักศึกษาฝึกสอนผ่านแบบสอบถามเชิงปริมาณ จัดการสัมภาษณ์เชิงลึกกับนักศึกษาฝึกสอน ครูพี่เลี้ยงและผู้บริหารโรงเรียน รวบรวมข้อมูลเชิงสถิติและเชิงคุณภาพจากชุมชนโรงเรียนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เทคนิคและวิธีการ แบบสอบถามเชิงปริมาณ การสัมภาษณ์เชิงคุณภาพ การตรวจสอบข้อมูล ระยะเวลาตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ถึง 28 กุมภาพันธ์ 2568 กิจกรรมที่ 3 การวิเคราะห์ข้อมูลและการ ประเมินวิจัย ขั้นตอนในการดำเนินกิจกรรม วิเคราะห์ข้อมูลเชิงสถิติและแบบสอบถามด้วยโปรแกรม สรุปผลการวิเคราะห์และระบุปัจจัยหลักที่มีการส่งผลต่อภาวะซึมเศร้า จัดประชุมปรึกษาหารือและรับ feedback จากผู้เชี่ยวชาญและชุมชนโรงเรียนเกี่ยวกับผลการวิเคราะห์ เทคนิควิธีการ การวิเคราะห์ข้อมูลด้วยโปรแกรม การประชุมปรึกษาหารือ การวิจัยเปรียบเทียบแนวทางการแก้ไข ระยะเวลาตั้งแต่ 1 มีนาคม 2568 ถึง 7 มีนาคม 2568 กิจกรรมที่ 4 การออกแบบกิจกรรมรณรงค์และการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ ขั้นตอนในการดำเนินกิจกรรม ออกแบบแคมเปญรณรงค์เพื่อสร้างความตระหนักในประเด็นสุขภาพจิตของนักศึกษาฝึกสอน ผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ โปสเตอร์ วิดีโอ โดยเน้นการสื่อสารที่เข้าใจง่ายและเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในชุมชน เทคนิคหรือวิธีการ การออกแบบกราฟิก และการจัดทำวิดีโอ ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2568 ถึง 23 มีนาคม 2568 กิจกรรมที่ 5 การนำเสนอผลและการประเมินผลการดำเนินงาน ขั้นตอนและวิธีการนำเสนอกิจกรรม นำเสนอผลการศึกษาและผลการรณรงค์แก่คณะศึกษาศาสตร์ โรงเรียนและชุมชนที่เกี่ยวข้อง การนำเสนอผลแบบ Interactive ใช้กราฟิกและวิดีโอ ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคม 2568 และสุดท้ายรวบรวม feedback จากผู้เข้าร่วมกิจกรรม และสื่อประชาสัมพันธ์ บันทึกการเปลี่ยนแปลงในทัศนคติสุขภาพจิต และประสิทธิภาพของการสอนของนักศึกษาฝึกสอน จัดทำรายงานสรุปผลและข้อเสนอแนะสำหรับการพัฒนาต่อยอดในอนาคต เทคนิคและวิธีการประเมินผลทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพ ผลการดำเนินการ ประเด็นปัญหาภาวะซึมเศร้าในนักศึกษาฝึกสอน จากผลการสำรวจ 60% พบว่ามีภาวะซึมเศร้าในระดับที่สามารถรับมือกันได้เอง และ 40% ต้องเข้ารับการช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ จากการวิเคราะห์แสดงให้เห็นว่า นักศึกษาฝึกสอนมีความเครียดในระดับที่แตกต่างกัน โดยกลุ่มที่ 40% ต้องการการสนับสนุนเฉพาะด้านจิตใจ ซึ่งเป็นสัญญาณบอกว่าระบบสนับสนุนภายในองค์กรยังไม่เพียงพอ แนวทางการแก้ไข พัฒนาโปรแกรมให้คำปรึกษาด้านจิตใจและบริการช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญ จัดกิจกรรมอบรมเทคนิคการรับมือความเครียดและส่งเสริมสุขภาพจิต ประเด็นปัญหาที่ 2 ปัญหาจากครูพี่เลี้ยง จากผลสำรวจพบว่า 25% ระบุว่ามีปัญหาที่เกิดจากครูพี่เลี้ยง จากผลการวิเคราะห์ ปัญหานี้ส่งผลต่อประสบการณ์การฝึกสอนและความรู้สึกของนักศึกษาฝึกสอน หากครูพี่เลี้ยงไม่ให้การสนับสนุนที่เหมาะสม อาจทำให้นักศึกษารู้สึกเครียดและไม่มั่นใจในการทำงาน แนวทางการแก้ไขคือ จัดอบรมและสร้างแนวทางการให้คำปรึกษาแก่ครูพี่เลี้ยง เพื่อเสริมสร้างบทบาทในการดูแลนักศึกษาฝึกสอน สร้างระบบ feedback ระหว่างนักศึกษาฝึกสอนและครูพี่เลี้ยงเพื่อปรับปรุงคุณภาพในการให้คำแนะนำ ประเด็นปัญหาที่ 3 ภาระงานนอกเหนือจากการสอน จากผลสำรวจพบว่า 60% ระบุว่ามีภาระงานนอกเหนือจากการสอนที่ส่งผลกระทบต่อความเครียด จากการวิเคราะห์ ภาระงานที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสอนเป็นสัดส่วนที่มาก ซึ่งทำให้นักศึกษาต้องเผชิญกับแรงกดดัน และเพิ่มความเครียดนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าในบางกรณี แนวทางการแก้ไข ปรับปรุงนโยบายลดภาระงานที่ไม่จำเป็น จัดทำแนวทางการบริหารงานและการแบ่งเบาภาระงาน เพื่อให้นักศึกษาสามารถเน้นการสอนและพัฒนาทักษะได้มากขึ้น ปัญหาประเด็นที่ 4 ปัญหาจากสภาพแวดล้อมและนักเรียน ผลจากการสำรวจพบว่า 15% ระบุว่าปัญหาจากสภาพแวดล้อมของโรงเรียนและพฤติกรรมของนักเรียน จากการวิเคราะห์ แม้จะเป็นสัดส่วนที่น้อย แต่ปัญหาสภาพแวดล้อมนั้น นักเรียนก็มีผลกระทบต่อความรู้สึกและประสบการณ์ของการฝึกสอนของนักศึกษาเช่นกัน ซึ่งอาจนำไปสู่ความเครียดสะสม และส่งผลต่อคุณภาพของการเรียนการสอนในระยะยาว แนวทางการแก้ไข พัฒนาแนวทางการปรับปรุงสภาพแวดล้อมของโรงเรียนและอบรมเทคนิคการจัดการพฤติกรรมของนักเรียน จัดเวทีเสวนาและการประชุมหารือระหว่างนักศึกษา ครูพี่เลี้ยงและผู้บริหารโรงเรียน เพื่อหาทางแก้ไขร่วมกัน ผลตอบรับการทำกิจกรรมจากการสำรวจและการนำเสนอผลเกี่ยวกับภาวะซึมเศร้าในนักศึกษาฝึกสอน 1. นักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมตระหนักถึงปัญหาภาวะซึมเศร้ามากขึ้น 2. มีการแสดงความคิดเห็นและการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยวกับความเครียดในการสอน 3. อาจารย์ที่ปรึกษาและโรงเรียนที่รับนักศึกษาฝึกสอน แสดงความสนใจในการปรับปรุงสภาพแวดล้อมของการฝึกสอนมากขึ้น
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น คน สังคม จากการกระบวนการของโครงงาน 1 นะคะก็เป็นผลกระทบต่อบุคคล กระบวนการของโครงงานได้นำไปสู่ผลกระทบที่สำคัญต่อบุคคลที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะในกลุ่มของนักศึกษาฝึกสอน ครูพี่เลี้ยง อาจารย์ที่ปรึกษา และผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตดังนี้ค่ะ นักศึกษาฝึกสอนนะคะ 1. มีความตระหนักรู้เกี่ยวกับภาวะซึมเศร้าและสุขภาพจิตมากขึ้น สามารถรับมือกับความเครียดได้ดีขึ้น 2. มีแนวโน้มที่เปิดใจพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาทางอารมณ์ และขอความช่วยเหลือจากอาจารย์ที่ปรึกษาหรือผู้เชี่ยวชาญมากขึ้น 3. ได้รับแนวทางในการจัดการภาระงาน และความเครียดจากการฝึกสอน ทำให้สามารถปรับตัวและพัฒนาตนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครูพี่เลี้ยงนะคะ 1. ตระหนักถึงบทบาทของตนในการดูแลและสนับสนุนนักศึกษาฝึกสอนมากขึ้น 2. ปรับเปลี่ยนวิธีการให้คำแนะนำและพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับนักศึกษา 3. มีแนวทางในการรับฟังและให้คำปรึกษาที่ช่วยลดความกดดันของนักศึกษาฝึกสอน อาจารย์ที่ปรึกษานะคะ 1. มีความเข้าใจถึงปัญหาสุขภาพจิตของนักศึกษาฝึกสอนมากขึ้น 2. มีบทบาทเชิงรุกในการให้คำแนะนำและสนับสนุนการพัฒนาสภาพแวดล้อมการฝึกสอนให้เอื้อต่อสุขภาพจิต ผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต 1. ให้ความสำคัญและเข้ามามีบทบาทในการสนับสนุนนักศึกษาฝึกสอนมากขึ้น 2. เสนอแนะแนวทางในการจัดการภาวะซึมเศร้าและความเครียดของนักศึกษาฝึกสอน หัวข้อที่2ค่ะผลกระทบต่อสังคมค่ะ การพัฒนาเครือข่ายการสนับสนุนในกลุ่มนักศึกษาฝึกสอน 1. นักศึกษาฝึกสอนเริ่มแลกเปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับความเครียดมากขึ้น 2. การพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตได้รับการยอมรับมากขึ้นในกลุ่มนักศึกษาฝึกสอน การปรับปรุงระบบสนับสนุนในโรงเรียนฝึกสอน 1. โรงเรียนให้ความสำคัญกับการพัฒนาสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมกับการฝึกสอน 2. มีการพัฒนาแนวทางการจัดการพฤติกรรมของนักเรียน และสร้างความร่วมมือระหว่างครูพี่เลี้ยง นักศึกษาฝึกสอน และผู้บริหารโรงเรียน การใช้สื่อเพื่อกระตุ้นความตระหนักรู้ 1. สื่อ เช่น อินโฟกราฟิก และวิดีโอ ได้รับการเผยแพร่ในกลุ่มนักศึกษาฝึกสอน ส่งเสริมการตระหนักถึงภาวะซึมเศร้า 2. นักศึกษาสนใจสอบถามแนวทางการจัดการความเครียดมากขึ้น การเปลี่ยนแปลงเชิงระบบหลังโครงการ 1. นักศึกษาฝึกสอนเริ่มขอคำปรึกษามากขึ้น แสดงถึงความไว้วางใจในระบบสนับสนุน 2. ครูพี่เลี้ยงปรับ ทำไม 2. ครูพี่เลี้ยงปรับวิธีการให้คำปรึกษาเพื่อลดความเครียดของนักศึกษาฝึกสอนค่ะ การเปลี่ยนแปลงเชิงระบบหลังจากการดำเนินโครงการ จากการดำเนินโครงการพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในระดับบุคคลและระดับระบบดังนี้ 1. นักศึกษาฝึกสอนเริ่มขอคำปรึกษาจากอาจารย์ที่ปรึกษามากขึ้น แสดงให้เห็นว่าความไว้วางใจต่อระบบสนับสนุนเพิ่มขึ้น 2. ครูพี่เลี้ยงบางส่วนปรับเปลี่ยนแนวทางการให้คำปรึกษาเพื่อให้นักศึกษาฝึกสอนรู้สึกได้รับการสนับสนุนที่ดีขึ้น 3. นักศึกษาฝึกสอนที่เคยรู้สึกเครียดและโดดเดี่ยวเริ่มมีเครือข่ายสนับสนุนจากเพื่อนร่วมรุ่น ทำให้สามารถรับมือกับความเครียดได้ดียิ่งขึ้นค่ะ